สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววไลลักษณ์ นุ่นช่วย รหัสนักศึกษา 66200242 สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมพลังงาน วันนี้จะมาทำ Asset Workbench ตัว Universal Assembly ดังภาพนี้นะคะ อันนี้เราก็เข้าโปรแกรมนะคะ เราก็ลากตัว Static Structure มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็ Import ที่เราได้วาดไว้ใน Solid นะคะ Import เข้าโดย Geometry นะคะ Import เข้ามาก็จะได้เป็นรูปนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็น หลังจากนั้นก็ไปที่โมเดลค่ะ คลิกขวาแล้วก็ Edit รอแป๊บหนึ่ง ซูมเข้ามา โอเค หลังจากนั้นก็คลิกที่ Mesh แล้วก็อัปเดต Mesh นะคะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ตรง Detail of Mesh โอเค นี่ก็จะได้ Mesh ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Mesh นะคะ ต่อไปก็มาใส่ตรง Insert เป็น Fix Support ตรงนี้ apply แล้วก็ insert เป็น moment คลิกตรงนี้แล้วก็ apply ก็ตรงนี้เป็น 100 ปิดหน้ากราฟไปก่อน โอเค แล้วก็คลิกที่ direction ก็โอเค ก็ apply ก็ solution solve ก็ insert deformation total ก็ insert equivalent von Mises โอเค Evaluate all result. กด view graph ทีนี้ก็ลองแอนิเมชันดู ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรง Mesh ตรงนี้จาก เปลี่ยน Mesh จาก 100 เป็น 1000 เปลี่ยนตรงไหนแล้วเมื่อกี้ เปลี่ยนตรงโมเมนต์ตรงนี้นะคะ จาก 100 เป็น 1,000 แล้วก็โซใหม่ โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็มาตรงนี้ นี่นะคะ เห็นหมดเลย เท่ากับเทียบกันนะ ปิดไป ก็กด insert
Manual contact.
Manual contact region
Click on that. It will ask contact and target surface. You can
ตัว contact
Select contact and target. Theoretically, contact surfaces are those surfaces which used to apply the force, and target surface are those which bear the force. In contact, let's click on this surface, apply.
Apply.
And the target surface, this surface, and apply.
Target.
Now you can see one contact has been defined. But we know that already this contact is defined, so we will delete this contact. I will show you only so you can use it.
อ๋อ นี่สร้าง contact ออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะลบไป delete yes.
Due to this contact,
Contact agent. Type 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 in
Bonded, no separation, frictionless, rough, frictional, force frictional. As per the real-time condition, you can select this contact. I will make by default bonded.
Now, I'd like all of you to, for the first
เนี่ยค่ะ มีให้เลือก bonded, no separation, frictionless, road แล้วก็ frictional แต่เราไม่ได้เลือก โอเค อันนี้เราก็มาตรง edge นะคะ แล้วก็ one way save เราสามารถ contour ให้มัน smooth contour ลองเล่นดู จะเป็นแบบนี้ อันนี้ show แล้วถ้า contour เป็นแบบชั้นๆ ก็ดูแบบนี้ Smooth isoline ลองเล่น isoline อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้ เส้นลาย เป็นเส้นๆ solid fill อ๋อ โอเค เราใช้เส้น ทีนี้ลองมาตัด section ดู นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ โอเค นี่ก็ straight เรามาตัด section ตรง straight ดู ตัดใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ติ๊กถูกให้หมด ลอง animate ดู ตรงขึ้นสีฟ้าๆ ด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ